อ่ะสวัสดีครับสำหรับเอ่อ เอ่ออวตารใหม่นี้ผมผมลืม ว่าใส่คาถาฟ้าเป็นยังไงนะฮะ อ่ะอะไรตัวแรก เนี้ย Defiler อันนี้ ปกตินะฮะ เป็นไง ไม่มีแต่พอเก็บคาถาฟ้าปั๊บผีแม่งบินตอมฮะแต่แต่ตรง skill มันไม่เขียนบอกว่าใส่คาถาฟ้าแล้วบวกอะไรนะดูดิ เหมือนมันไม่บวกอะไรแต่ว่าใส่แล้วมันมีเอฟเฟกต์อะ เออแม่งแปลกดีแต่แต่ใส่แล้วเป็นเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยนะนี่ เป็นไง โอเคตัวที่หนึ่งเก็บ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  ตัวที่สองฮะคอร์เป็ดวางก่อนเลย นี่ คอร์เป็ด เนี่ยใส่แล้วมัน เนี่ย ulti มันจะเป็นอย่างนี้ เสกอลูน่าแป๊บหนึ่งครับ มา เวลเยอะๆหน่อยเดี๋ยวตาย กด ulti เหมือนเดิมอะเอฟเฟกต์เวลา ulti เพียงแต่ว่า เออไปไกล เพียงแต่ว่ารอบตัวมันจะมีไฟฟ้า นี่เป็นไงนี่ไม่มีอะพอเก็บปั๊บ ไฟช็อตเลย โอเคฮะ เก็บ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 เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ตัวที่สามเฮ้ยอันนี้อันนี้มันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวเอา เอาไปให้ เอโนเรียไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะ ใช่ไหมอืมเอโนเรียไม่มีอะ วางเก็บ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  fairy มีแน่นอนนะ อันนี้ อ่ะนี่อันนี้ตอนตอนไม่มีคาถาฟ้าตกปกติพอถ้าเราเก็บคาถาฟ้าปั๊บ มีใบไม้ขึ้นที่พื้นนะเหมือนเหมือนตัวก่อนๆอ่ะเพียงแต่ว่าตัวนี้อ่ะไอเห็นไหมจะเห็นว่าจะมีแสงสีฟ้าออกจาก ดอกไม้เนี่ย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  เฮ้ยแม่งเจ๋ง ส่วน ulti เหรอ ulti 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 อ่า อืมตัว ใส่คาถาฟ้าแล้วสามารถเรียกเพื่อนมาหาตัวเองได้ อ่าโอเคครับ ต่อไปเซอร์เบชิงตัน นี่ นี่ปกติอะฮะ อืม พอเก็บปั๊บ มีแสงขึ้นที่ตีนนะแค่นั้นแหละจริงๆดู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  โจ๊ะ โจ๊ะอ่า <laughs> ดูลานติ เหมือนเดิมครับผม โอเคครับ ก็มาอัดวิดีโอให้ดูตามคำเรียกร้องครับเพราะผมผมลืมจริงว่ามี คาถาฟ้าด้วย เออคราวคราวหน้าจะไม่ลืมแล้วครับ อืม อุ้ย ไปเลย
Honey Badger don't care.
ใน patch สามจุดสามจุดห้า หรือว่า patch ใหม่นี้มีตัวที่มีใส่คาถาฟ้าได้สี่ตัวนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เอ่อ Hellbringer ใส่แล้วไม่ขึ้นเอฟเฟกต์แล้วก็กันเบสไม่มีอะไร เดี๋ยวลองใส่ Hellbringer ให้ดู เนี่ย อืม ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
Bring them all to their knees!
ใส่ดังเคนก็ ไม่ใช่หรอก ใส่ดังเคนไม่มีอะไรอยู่แล้ว ใส่เคเนซิสอ้าวเกี่ยวอะไรกับกู กูฮีโร่เก่าใช่ไหม เอาไปเก็บแบบ โอเคครับ เก็บคาถาฟ้ามาอวดหน่อยสิ ฟึบ มาถ่ายรูปสักก่อนตอนจบ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง อ่า โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผม กับคาถาฟ้า อ้าว อยู่นี่นี่ไง อืม เก็บก่อน โอเค ทำไม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะ ฮะ อะไรแค่นี้ครับ <laughs> นี่คาถาฟ้าจัดมาให้ดูแล้ว มีสี่ตัวนี้แหละ ใส่ก็เอฟเฟกต์ก็ตามที่เห็นนี่แหละ แต่ผมชอบ ดี Defiler สุดละ ดูเท่ดิ เนี่ย โห ไปก่อนแล้วครับ เจอกัน คลิปหน้าครับผม เออ อย่าผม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 อยู่แคนแคน ไอ เจ็ด เค นะ ใครใครอยากใครอยากจะมาเข้าแคนก็ มา หรือว่าใครไม่มีที่ไปมาอยู่ใน channel ผมก็ได้นะ นี่ ไอ เจ็ด เค อย่างเงี้ย เขียนงี้ <laughs> แล้ว วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม